สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่กับหนูเล็กกากาเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อวันนี้ค่ะสิพาไปจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโอ้ยไม่ได้ไปเองดอกค่ะ ให้น้องลูกตาลไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปดูไดโนเสาร์ค่ะ เป็นซี่โครงเป็นกระดูกไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะพาไปดูการผลิตการทำผ้าขาวม้า แล้วก็กระบวนการทำผ้าขิดด้วยนะคะ ไปดูกันเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ดูจากด้านหลังเลยไดโนเสาร์นะคะ เพราะว่ากาฬสินธุ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจังหวัดในประเทศไทยนะคะที่ขุดพบนะคะซากไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ เราไม่ได้ไปดูแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียวแม่มากาฬสินธุ์ทั้งทีนะคะ เดี๋ยวตันจะพาแม่เนี่ยไปเรียนรู้แม่
การทอผ้า
ใช่การทอผ้านะคะที่บ้านคุ้มขี้ยางนะคะ ที่กุชินารายณ์นะคะ ของกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะพร้อมแล้วยังแม่ ไปแล้ว ไปเลย ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะตันกับคุณแม่นะคะ ก็มาถึงที่นี่นะคะ บ้านขุมขี้ยางนะคะ กุชินารายณ์กาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ แล้วก็มาอยู่กับคุณแม่ด้วย คุณแม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวข้างในกันนะคะ ว่าในชุมชนของเรามีทำอะไรกันอยู่บ้างตอนนี้
กลุ่มทอผ้าขาวม้า
อ๋อกลุ่มทอผ้าขาวม้าใช่ไหมคะโอเคไปเลยดีกว่าแม่จ้า อันนี้เป็นผ้าอะไรคะแม่ ผ้าตรงนี้
ผ้า ผ้าผืน
เป็นผ้าสีพื้นใช่ไหมคะเป็น
จ้าผ้าสีพื้นผ้าผืนผ้าผืนผ้าสีธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะสีจากธรรมชาตินะคะอย่างอย่างผืนเนี้ยค่ะที่เรากำลังทอเนี่ยคือเราเอาไปทำอะไรบ้างคะแม่หมายถึงว่ากลุ่มของเราทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ทำผ้าขาวม้าก็ได้ทำผ้าตัดเสื้อ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นในส่วนของผ้าเนาะที่แม่ทำนะคะแต่ว่าหนูชอบมากเลยก็คือเสื้อของแม่ที่ใส่อยู่อันนี้อันนี้คือเป็นเสื้อแบบไหนคะแม่
เสื้อภูไทย
เสื้อภูไทยเหรอคะอ๋อ
ไทยเย็บจากปักมือ
เย็บจากปักมือก็คือตัวเสื้อเราเย็บจากแต่ว่าลายลวดลายต่างๆอันอย่างนี้ก็คือปักมือหมดเลยนอกจากเราจะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่นี่ค่ะคือมาซื้อที่นี่เลยที่บ้านขุมขี้ยางแล้วเราสามารถสั่งออนไลน์
สั่งได้
สั่งได้ที่ไหนคะ
เฟซของแม่ธนาภาอุทลัง
อ๋อก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ทาง Facebook ได้เนาะ อันนี้คือ
ดอก อันนี้ดอกฝ้ายธรรมชาตินะ
ค่ะแล้วแล้วเราเอาไปทำยังไงคะแม่เพื่อเพื่อให้มันได้อย่างนั้น
ไอ เอามาไอ
เอาไปเข็น
มันมันจะเอาไอ้ใยมันออกก่อน
อ๋อ
แล้วก็เอาไปบีบบีบนะ
นิ่มมาก
แล้วก็ไปไอไปเข็นนะมันจะเข็น
อืม นิ่มนิ่ม
สายสี
มาดูลาย อันนี้ ลายต้นยางใช่ไหมคะ
ต้นไม้ยาง
ต้นไม้ยาง แม่ค่ะและอย่างที่มันเป็นตัวหนังสือหรือลายแบบนี้คือมันต้องอยู่ที่ได้เลยเหรอคะ หรือว่ายังไง
โอ้มัดมัดมีเพิ่นมัดนี่
มัดจากได้มาแล้ว
มัดนี่แม่นี่ละมัดนี่ของคนนี้ละ
เหรอ อ๋อ โห โอ้ยากนะทุกคน
ยาก ต้องค่อยๆทำ
ละเอียดมากเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้ออย่าต่อราคานะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนสะพานเทพสุดานะคะ ก็แบบลมเย็นมากเลยเนาะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันหยุดพักผ่อนก็ตามนะคะ ลองมาค่ะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวิถีชุมชนด้วยนะคะเอาเป็นว่าครั้งหน้านะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปดูอะไรนะคะยังไงฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะ แต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สนใจอยากจะอุดหนุนผ้าครามของแม่ๆทุกชุมชนเลยนะคะ สามารถติดต่อไปได้ตรงนี้เลยค่ะ